皆さんこんにちはสวัสดีจ้า นักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่น Katai Homeroom วันนี้เซนเซจะมาสอนเกี่ยวกับตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ประเภทนะคะ อันที่หนึ่งเรียกว่าฮิรากานะ ฮิรากานะ อันดับที่สองเรียกว่าคาตาคานะ คาตาคานะนะคะ แล้วก็อันที่สามเรียกว่าคันจิ คันจินะคะ ส่วนอันที่สี่นี้ไม่นับว่าเป็นอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ซึ่งเรียกว่าอักษรโรมันจินะคะสำหรับวันนี้เซนเซจะมาผ่านออกเสียงตัวอักษรฮิรางะนะนะคะ ไปดูกันเลย โอเคนักเรียนคะ จากภาพที่เห็นนะคะ ตรงแนวตั้งนะคะเซนเซขอเรียกว่า แถวนะคะ แถว ส่วนแนวนอนเซนเซขอเรียกว่าเป็นวรรคนะคะวรรคโอเค ในตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ จะมีพื้นฐานเลยจะมีทั้งหมด ห้า เสียงด้วยกัน ก็จะมีเสียงอะ อิ อุ เอ โอ เสียงอะจะแทนด้วยตัวอักษรในภาษาอังกฤษ A นะคะ อิ ก็คือ I อุ ก็คือ U เอ ก็คือ E และ O ก็คือตัว O นะคะโอเคส่วนวรรคนะคะที่เซนเซเรียกว่าวรรคนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบ วรรคนะคะ เริ่มตั้งแต่วรรคแรกคือวรรคอะนะคะเซนเซขอเรียกว่าวรรคอะวรรคอะก็จะประกอบไปด้วยอะ อิ อุ เอ โอ นะคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะอะ อิ อุ เอ โอ แล้วก็ดูตามนะคะ ต่อไปวรรคที่สองวรรคคะนะคะ คะ คิ คุ เค โค นะคะ คะ คิ คุ เค โค ต่อไปค่ะ เสียงวรรคสะ ก็คือ S นะคะ เสียงเหมือนสอเสือนะคะ ซะ ชิ ซุ เซ โซ ซะ ชิ ซุ เซ โซ สังเกตตัวที่สองนะคะ จะไม่ออกเสียงว่าสินะคะ จะออกเสียงว่าชินะคะ ชิ ชิแทนนะคะ ต่อไปวรรคทะนะคะ ทะหรือตะก็ได้ ถ้านักเรียนถนัดที่จะออกเสียงตอเตา หรือถนัดที่จะออกเสียงทอทหารก็ไม่ผิดนะคะ เซนเซถนัดตอเต่านะคะ โอเควรรคตะ ก็จะเป็นตะ จิ ซึ เต โตนะคะ ตะ จิ ซึ เต โต สังเกตนะคะ มีเสียงที่แปลกออกไป คือเสียงที่สองจะเป็นจิ เสียงคล้ายกับชินะคะ แต่จะเป็นจิ ชิกับจิ ต่อไป ซึ เสียงคล้ายกับซุนะคะ เหมือนวรรคที่แล้ว แต่ว่าจะออกเสียงแตกต่างนิดหน่อย ก็คือจะออกเสียงเป็นสระอึนะคะ like เหมือนเหมือนนักเรียนจะออกเสียงว่าซึ ซึนะคะ ส่วนวรรคสะจะออกเสียงว่าซึต่อไปเป็นวรรคนะนะคะนะ ก็จะมีนะ นิ นุ เน โนนะคะนะ นิ นุ เน โนนะคะ ต่อไป วรรคฮะค่ะ ตัว h ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ สังเกตเสียงในช่องอสังเกตเสียงในแถวอุนะคะ จะไม่เป็นฮุนะคะ จะออกเสียงเป็นฟึเหมือน for fun นะคะ ตัว F ฟึฟึเหมือนเราเป่าลมออกมาฟึนะคะ ต่อไปวรรคมะค่ะ มะ มิ มุ เม โม มะ มิ มุ เม โม นะคะ ต่อไป วรรคต่อไปจะมีแค่สามเสียงนะคะ วรรคยะ ก็จะมียะ ยุ โย นะคะ ยะ ยุ โย พยัญชนะในช่องนี้จะทำหน้าที่เป็นเสียงผสม เดี๋ยวเราจะเรียนในครั้งต่อไปนะคะ เสียงผสมเป็นยังไง คอยติดตามนะคะ วรรคต่อไป วรรคละนะคะ ละก็คือแทนโรมันจิก็คือตัว R นั่นเอง ละ ลิ ลุ เล โล ละ ลิ ลุ เล โล นะคะ ต่อไปค่ะ วรรควะ วรรควะจะมีแค่สองตัวนั่นเอง ก็คือ วะ โอ วะ แล้วก็โอ นะคะ ตัวโอเนี่ยค่ะ เสียงจะไปคล้ายกับตัวโอในในวรรคอะนะคะ แต่ว่าตัวโอตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นคำช่วย เดี๋ยวเราจะได้เรียนในครั้งต่อไปเช่นกันนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส ต่อไปตัวสุดท้าย คือตัวอืออือ อืมเขาเรียกกันอย่างนี้จริงๆนะนักเรียน เสียงอืมก็คือแทนด้วยตัว N นะคะ จะทำหน้าที่เป็นตัวสะกด เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนในครั้งต่อไปเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ อีกรอบหนึ่ง สี่สิบหก ตัวฮิรากานะ โอเค อะ อะ い い う う え え お お か か き き く く け け こ こ さ さ ち ち つ す せ せ そ そ た た ち ち つ つ て て と と な な に に ぬ ぬ ね ね の の は は ひ ひ ふ ふ へ へ ほ ほ ま ま み み む む め め も も や や ゆ ゆ よ よ ら ら り り る る れ れ ろ ろ わ わ お お う う เย้เก่งมาก โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ โอวาริมาโช ไซโยนาระ ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย。